สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับคุณหมอครับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของคุณหมอเนี่ย เป็นหนึ่งใน 13 หน่วยงานรัฐที่ DSI เขาขอให้ ชี้แจงเรื่องไปซื้ออุปกรณ์ที่สังคมเขาเรียกกันว่าไม้ล้างป่าช้านะฮะตกลง
ค่ะ
ที่คุณหมอจัดซื้อนั้นเป็น Alpha 6 หรือว่าเป็น GT200 ครับคุณหมอครับ
ขออนุญาตเลยไปก่อน
ครับ
อ่า
คืออยากให้ เป็น สองส่วน
อ่า
ครับ
ส่วนแรกเลยก็คือเรื่อง
ค่ะ
DSI อำนาจที่การชี้แจงอะไรประมาณนี้
อือฮึ
อืม
ตรงนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสตง.เนี่ยได้สรุปแล้วก็แจ้งมายังทุกหน่วยงานเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนแล้วที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับ
เรื่องผลสรุป
อืมผลสรุปสอบ
แล้วก็ไม่ได้ออกสัมภาษณ์อย่างนี้ก็คือ
ค่ะ
ครับ
ตอบว่าเป็นการซื้อในราคาแพงขอให้หนึ่งตรวจสอบสองให้ไปแจ้งความอะไรประมาณนี้ค่ะ
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการตามที่สตง.สั่งการเพราะว่าหน่วยงานที่ตรวจสอบเรื่องการใช้เงิน
อืม
ครับ
ตรงๆไม่น่าใช่
ครับ
DSI
ค่ะ
ครับครับ
เรื่องที่สองค่ะก็คือ
อือฮึ
แล้วสถาบันเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือเรามีทั้ง Alpha 6 และก็ GT 200
ทั้งสองแบบ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ได้รับบริจาคนะคะว่าได้รับการสนับสนุนจาก
อือฮึ
ปปส.
ค่ะ
ครับ
นะคะมาถึงส่วนที่3ค่ะ
อืม
อือฮึ
ว่าเครื่องมือนี้ใช้ได้หรือไม่ใช้ไม่ได้แล้วส่วนที่4ค่อยว่าว่าซื้อผิดหรือซื้อถูก
อือฮึ
อืม
นะคะก็คือเครื่องมือนี้ใช้ได้ไหมก็ต้องเรียนตรงๆว่า
ครับ อือฮึ
ให้ทำใจเป็นกลางนักวิชาการด้วย
ค่ะ
ครับ
ในเหตุการณ์ระเบิดทั่วโลกเนี่ยดูสิคะวันนี้ก็โดนอีกละใช่
ว่า
อือฮึ
ไหมโคลก
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้ามีเครื่องมือที่มันใช้ได้ 20% ใช้ไม่ได้ 80% เราไม่พูดราคานะ
อือฮึ ครับ
อ่ะค่ะ
คิดว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเลือกหรือจะไม่เลือก
ค่ะ
อืม
เป็นหมอหมอก็เลือก
ค่ะ
ใช่ได้ 20% ก็โอเค
นะคะ
ค่ะคุณหมอ
ถ้ามันใช้ได้ 20% มันก็ยังโอเคคือเราต้องแยกเรื่องราคากับเรื่อง
ค่ะ
อือฮึ
โกงก่อน
ค่ะ
เราก็รู้ว่ามันใช้ได้น้อยแต่ว่าเรากำลังพยายามให้นักวิชาการพิสูจน์
อืม อืม
อือฮึ
ว่ามันคืออะไรก็มาถึงท่อนที่สุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ครับ
ว่าตกลงอ่ะมีการซื้อผิดบริษัทขายผิดอะไรประมาณนี้ไหม
ครับ
อืม
สำหรับสถาบันเนี่ยในการซื้อเนี่ย ก็ซื้อตามระเบียบราชการทุกอย่างค่ะ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
อาจจะไม่ถูกต้องก็ไม่ใช่ความโกงค่ะทุกหน่วยงานเหมือนกันหมดก็คือมันเป็นเครื่องมือใหม่
อือฮึ อือฮึ
อืม
ไม่ได้ให้มีนักวิชาการมหาวิทยาลัยมาช่วยตรวจสอบ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราจะไปรู้เหรอในเมื่อปปส.ใช้
ครับ
อืม
ในเมื่อทางทหารใช้ทหารสามเหล่าทัพใช้หมด
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ
ก็เพราะนั้นเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยสำหรับสถาบันนิตินะ
ค่ะ
อือฮึครับ
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ
ค่ะคุณ
อือฮึ
แต่หน่วยงานอื่นนั้นค่อยไปว่ากันแล้วเรื่องสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือตกลงมันเป็นเครื่องปลอมบริษัทมันโกงไหมอันนี้มันอยู่นอกเหนือ ตัวสถาบันนิติค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตอบเป็นประเด็นคร่าวๆว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับ DSI น่าจะเกี่ยวกับสตง.แล้วก็
อืม
ครับ
เราก็ดำเนินการกันไปทุกหน่วยอย่างเงียบๆอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอบอกเมื่อสักครู่ว่ามีการจัดซื้อจริงแต่ว่าราคามันก็มีความผิดปกติตั้งแต่ 400,000 กว่าถึง 1,120,000 ที่ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มีการจัดซื้อทำไมราคามันแตกต่างกันมากขนาดนี้คะ
ต้องบอกว่างี้ค่ะ Alpha 6 เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ตรวจได้เฉพาะ
ค่ะ
ยาเสพติดค่ะ
ค่ะ
อือฮึครับ
ราคาจะอยู่แถวๆนั้นละค่ะ
400,000 กว่า
600,000 500,000 400,000
ค่ะ
อือฮึ
แล้วส่วนที่ล้านกว่านี่จะเป็น GT
ในส่วน GT 200เนี่ยมันเป็นเครื่องที่มาใหม่แล้วมันก็ตรวจได้4อย่างตามข้ออ้างเขานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อือฮึ
ก็คือตรวจยาเสพติดตรวจสารระเบิดตรวจหากระสุนปืนตรวจหาศพ
อือฮึ
อืม
แล้วในการตรวจ4ประเภทเนี่ยผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ยใช้ได้จริงแต่ไม่ใช่ใช้ได้ 100%
อือฮึ
อืม
เจ้าหน้าที่ที่มนุษย์กบที่หาศพฮอตกในเขื่อนบางลางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ก็ใช้ GT แล้วมัน ดำลงไปก็เจออย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
ครับ
เราถึงบอกให้แยกไงคะว่าใช้ได้
ครับ
20% กับการไม่ให้ใช้เลยอ่ะ
ครับ
มันคืออะไรแต่ถ้าเผื่อว่าใช้
ค่ะ
20% ราคามันแพงเกินไปอันนี้เราเห็นด้วย
ครับ อือฮึ
อืมนั่นก็อีกประเด็นหนึ่ง
แต่ในยามนั้นมันไม่มีทางเลือก
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีข้อมูลจากต่างประเทศ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
ว่าเขาไม่ใช้จริงๆข้อมูลมันมีด้วยซ้ำไปว่าทหารอังกฤษใช้
อือฮึ
อืม
ก็แปลว่าระบบการซื้อของอังกฤษกับของหลายประเทศในอเมริกาในยุโรป
อือฮึ
มันมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
เน
อือฮึเป็นสองประเด็น
ี่ยคือ เขาก็มี reference การใช้
ครับครับมันก็เป็นสองประเด็นคือใช้ได้หรือไม่ได้แต่ประเด็นที่สองคือราคาเกิน
ค่ะ อืม
ซื้อผิด
จริงหรือไม่เ
ใช่
อืม
ป็นสองประเด็นถูกไหม
จริงๆก็มีอันที่3ด้วยค่ะถ้า
ฮะ
ค่ะ
ซื้อผิดหรือไม่ซื้อผิด
ขั้นตอนการซื้อ
อืม
คือ
อืม
อืม
การโกงไม่โกงคือไอ้ราคามันเกินจริงไหมเราบอกไม่ได้หรอกจริงป่ะ
อือฮึ
อืมค่ะ
อือฮึอือฮึ
แค่ขนาดราคาแค่10,000แต่บอกขาย100,000อย่างเงี้ยผิดใครอ่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คะแต่โกงไม่โกงนั่นคนละเรื่อง
คุณหมอคะประเด็นเรื่องของการใช้งานตรวจสอบได้ 20%เนี่ยจำได้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลนักวิชาการออกมาบอกว่าจริงๆแล้วการใช้งานเนี่ยแทบใช้ไม่ได้เลยแต่เป็นด้านจิตวิทยามันมีความอุ่นใจว่ามีเครื่องมือนี้แล้วทำให้คนทำงานเนี่ยเชื่อมั่น ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ต้องตอบว่ากระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันยังไปไม่ได้ครบนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ
ค่ะ อืม
เมื่อนักวิชาการใช้อารมณ์มากกว่าใช้ปัญญา
ค่ะโอ้
ยากมากที่จะมีใครขึ้นมาคัดค้านมาทัดทานเพราะมันดันไปปนกับการเมือง
อือฮึ
อ๋อค่ะ
คือพูดง่ายๆก็คือขึ้นมาเพื่อจะมา
อือฮึ
ทหารรัฐบาลอะไรประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ
น้ำหนักมันก็เลยหนักหน่วงจนกระทั่งหลายๆคนหมอตอบได้เลยว่า
อือฮึ
สิ่งที่ไม่ปรากฏไม่มีหลักเกณฑ์ในโลกณวันนี้หมายความว่าไม่ตรงตามหลักการทางทฤษฎี
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง
ครับ
อืม
แต่นักวิชาการจะสรุปว่าต้องเป็นสิ่งที่ฉันรู้เท่านั้นเนี่ยหมอไม่เห็นด้วย
โอเค
ค่ะ
แต่ในมุมนี้เราไม่ได้บอกว่า
ทีนี้ที่
GT200 ใช้ได้
ครับครับ
อืม
บอกเมื่อกี้ยืนยันนะคะขอให้เผยแพร่ว่า
ครับ
ถามว่ามีเครื่องมือที่ใช้ได้ 20% เนี่ย
อือฮึ
กับไม่มีเลยเนี่ย
อือฮึ
แล้วมันป้องกันได้สัก 20 เนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
อันตรายต่อประชาชนเนี่ยมันใช้มันผิดไหมคำถามเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับแบบมีอยู่สองประเด็นฮะประเด็นแรกมันมีข้อเท็จจริงที่ยืนยันจากประเทศอังกฤษก็คืออัยการและตำรวจของ
เห็นไหม
อืม
อังกฤษ สั่งดำเนินคดีทางบริษัท ที่เป็นต้นตอของ GT200 Alpha 6 นะฮะ ในข้อหาหลอกขายของที่ใช้การไม่ได้จริงไปทั่วโลกเลย
ก็
นะฮะ
ไอ้เนี่ยมันเพิ่งมาเกิดนะคะ
เพิ่งมาเกิด
แต่อังกฤษ
อืม
อืม
ซื้อมาตั้ง 5-6 ปีแล้วอะ
ค่ะ
อืมอืม
ใช้มา 6-7 ปีแล้วก็เพิ่งจะมารู้สึกว่าถูกหลอก
โอเค
อืม
คือเราไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ไปค้านเรื่องนี้เพียงแต่ว่าอย่าเอาสิ่งที่เป็นปัจจุบันไป
อือหือ อือหือ
เหมือนไปกัดไปตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในอดีต
อือหือโอเคเข้าใจฮะเข้าใจฮะเข้าใจฮะ
ถูกไหมคะ มันเป็นเรื่องคนละเรื่องกัน
เข้าใจฮะเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยถ้าบอกว่าถูกหลอกเนี่ยทางการอังกฤษก็เคยถูกหลอกเหมือนกันอ่ะตรงนี้เข้าใจ
ใช่ก็ถูกหลอกเยอะกว่าเยอะเลย
ตรงนี้เข้าใจฮะแต่ว่าเมื่อในที่สุดเนี่ยเขาสั่งดำเนินคดีกันเรื่องหลอกขายนั้นน่าจะเป็นที่ยุติในประเด็นของข้อเท็จจริงกันในเบื้องต้นว่าในที่สุดมันก็หลอกขายจริงๆหรือไม่นะฮะ
เออ ค่ะ เออ
คือมันใช้ไม่ได้จริงๆอืม
คือหลอกขายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องทำไม่ได้กับราคาเกินจริง
อือหือ อือหือ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ย ด้วยแต่ว่าของหมอเนี่ยก็คือทั้งสื่อไทยและนักวิชาการไทยต้องกลับไปถามตัวเองว่ามันปราศจากซึ่งความลำเอียงไหมว่า
ครับครับ ครับ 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 <laughs>
อืม
จะอิงประเด็นที่จะไปกัดเจ้าหน้าที่ห
ครับ
ค่ะ
รืออิงประเด็นการเมืองอย่างเงี้ย
ครับครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนั้นเราจะคุยกันด้วยคือหมอเป็นคนตรงกลาง
อือหือครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วเราทำงานเราลุกขึ้นมาพูดเพราะเราปกป้องผู้ปฏิบัติงานทางภาคใต้
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าเครื่องไม่ได้ดี
ครับครับที่บอกว่าขอให้ทำใจเป็นกลางนะฮะสมมุติว่ามันใช้ได้20%เนี่ยมันก็น่าจะโอเคได้เช่นกันนะฮะมันก็ย้อนกลับมาโดยตรรกะเนี่ยคนทำงานในภาคสนามก็จะมีสัญชาตญาณที่เกิดจากประสบการณ์เกิดจากอะไรต่อมีอะไรที่สะสมอยู่ในการรับรู้ในทักษะของตัวเขาเองบางครั้งจากประสบการณ์เนี่ยเขาพอที่จะสันนิษฐานอะไรได้บางประการ
ค่ะ
ที่บอกว่าได้ผล 20%เป็นมันมาจากสัญชาตญาณของตัวคนทำงานหรือจากตัวเครื่องมือกันแน่ฮะน่าคิดเหมือนกันนะฮะ
เอาอย่างนี้นะคะคือสมมติเรายกตัวอย่างคือเราหมอยืนยันว่าไม่ใช่เครื่องมือวิทยาศาสตร์แน่แต่
ครับ
ค่ะ
ยังตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร
ครับ
ค่ะ
ครับ
สัญชาตญาณก็ไม่น่าใช่เอาจากทีมหมอนะ
อือหือ
ค่ะค่ะ
ก็คือเจ้าคนที่ใช้ได้เนี่ยค่ะ
ครับ
จะมีอยู่เพียงคนหรือคน
อืม
ในบรรดาคนเป็น10-20
อือหือ
อืมเพราะอะไรคะ
และคนคนนี้ไม่ได้ใช้สัญชาตญาณค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช้ที่นิ่งเฉยๆ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่ามันใช้ได้ด้วยนะ
ครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าหมอกำลังสรุปอยู่แต่ว่าเมื่อมันมีข้อสรุปของการเกรดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นประเด็นแค่ว่ามันไม่ควรสมควรซื้อราคาขนาดนี้
ครับ ครับ
อืม
ไม่ควรซื้ออีกแล้วถูกไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
นั่น
อืม
คนละส่วนกันค่ะ
ครับ
หมายถึงตอนใช้ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ทราบเราก็ลองดูแล้วก็พยายามหาวิธีซิอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะงั้นแสดงว่าในความเห็นของคุณหมอที่ถามกันตรงๆเลยคุณหมอยังเชื่อมั่นว่าเครื่องนี้ใช้ได้แต่ว่าอาจจะความแม่นยำความถูกต้องอะไรมันอาจจะเปอร์เซ็นต์
โอ้
ไม่ใช่
ของมันแค่20%หรือเปล่าคะหรือยังไง
หมอไม่เชื่อมั่นว่าใช้ได้ค่ะไม่เคยเชื่อมั่นว่าใช้ได้
อ๋อ อืมค่ะ
แต่หมอเชื่อว่ามันมีบางอย่างที่มันค้นไม่พบ
อืม
มันใช้งานได้
มันไม่ใช่ว่าใช้งานได้นะ
ค่ะ
อืม
มันไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้เลย 100%
เออแล้วมันต้อง
อืม
แต่อาจจะเป็นเครื่องมือที่ไม่สมบูรณ์และมันหลอกขายจริงๆหมายความว่าหลอกราคาสูงเหลือเกินเพราะหมอก็ตั้งหลักถามคำถามว่า
อธิบายยังไงคะ
อืม
ว่าทำไมมันแพงนัก
นั่นคือส่วนหนึ่งของราคาแต่ตัวประสิทธิภาพของเครื่องหรือการใช้งานของเครื่องคะคุณหมอคิดยังไงคะ
อืม
ยังมันไม่น่าวิทยาศาสตร์เลยค่ะ แต่
อืมค่ะ
อืม
หมอเป็นผู้มีความสนใจว่าทำไมมันใช้ได้ตรงนี้
ค่ะค่ะ
อืม
หมอยังไม่ได้คำตอบทั้งหมดไม่ได้สรุปตามของเมืองนอกค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อครับครับสุดท้ายครับคุณหมอครับก็คือ
ค่ะ
ประเด็นแรกคุณหมอบอกว่าจริงๆเนี่ยทางสตงเนี่ยเขาได้สรุปผลการตรวจสอบแล้วก็แจ้งให้หน่วยงานที่มีประวัติการซื้อใช้เนี่ยไปดำเนินการแก้ไขโดยการไปแจ้งความเรื่องถูกหลอกขายขายแพงอะไรก็ว่ากันไปไปแล้วเมื่อ3-4
ค่ะ
เดือนที่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วไม่มีลักษณะเป็นอารมณ์ก็คือ
ค่ะ
อืม
เขาทำตามหน้าที่
อืม
ค่ะ
ประเด็นของสตงนั้นเขาให้หน่วยงานที่ซื้อใช้นั้นไปแจ้งความ ในข้อกล่าวหาอะไรชัดๆครับก็คือว่าหลอกขายของแพงหรือหลอกขายของที่ไม่ได้คุณภาพครับ
ไม่
หลังค่ะหลังค่ะ
ไม่ได้คุณภาพ
ของไม่ได้คุณภาพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ต้องไปนำสืบกันประมาณนี้นะคะ
ไม่ได้คุณภาพแต่
ค่ะ
อืม
ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปดำเนินการในส่วนขั้นตอนนี้หรือยังคะที่ไปการแจ้งความร้องทุกข์
ทำทุกอันแล้วค่ะแต่ว่าตอนที่ตั้งกรรมการสอบเนี่ยน่าจะผลยังไม่กลับมาเพราะว่าระบบการสอบมันจะช้าหน่อย
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะอ๋อแต่ได้
อื
แต่ว่าที่
ดำเนิน
ม
สอบเนี่ยคือสอบเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะ
การแล้ว
อืมครับ
อ๋อ
ว่า
ครับ
ค่ะใน
มีอะไร
ครับครับ
หน่วยงาน
ตุกติกไหมซึ่งอย่างที่บอกสตงเขาทำข้อประเด็นค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อทางสตงไม่ได้แตะเรื่องซื้อถูกซื้อแพงไม่ได้แตะ
แตะสิคะนี่แหละแตะตัวนี้เลยค่ะ
แต่เรื่องซื้อถูกซื้อแพงแต่ตัวคุณภาพ
ก็คือทำไมราคามันจึงต่างกับคนอื่นไหมอะไรเงี้ย
ทำไม
ค่ะ
คือตั้งอย่างเงี้ยไปทุกหน่วยงานค่ะ
ราคาหลากหลาย อืมทำไมราคาหลากหลายเหลือเกินมันแตกต่างกัน
อืม
ใช่แล้วก็คือถ้าสมมติว่าเครื่องแบบเดียวกันกับเราเลยแล้วคนอื่นเขาซื้อได้ถูกกว่าหรือถูกเราซื้อได้ถูกกว่าเราก็ต้องตอบค่ะ
เยอะ อืมอือหือ อือหืออือหืออือหือ
ค่ะ
มันมีทั้งสองอย่างค่ะ
อืม
ทีนี้เอาละพอถึงโดยระเบียบราชการเมื่อสตงเขาทักท้วงเขาตั้งประเด็นมานะหน่วยงานก็จะต้องชี้แจงทางสตงนี่ผมไม่ได้พูดถึง DSI นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้แต่ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ชี้แจงสตงไปอย่างไรทั้งประเด็นเรื่องคุณภาพการใช้การได้จริงแล้วก็เรื่องราคาที่ซื้อแตกต่างหลากหลายจากชาวบ้านเขาเหลือเกินอะไรประมาณนั้นได้ชี้แจงไปอย่างไรครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคนฟังจะเข้าใจผิดว่าเราซื้อแตกต่างจากชาวบ้าน
อือหืออือหือ
เหลือเกินไม่ใช่
อือหือ
ค่ะ
ค่ะ
อือหือ
ไม่มีเลยค่ะ
อือหือ
ไม่มีประเด็นตรงนั้นคือเขา
อ๋ออ๋อฮะฮะอือหือ
อธิบดีเวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดภาพรวม
อ๋อฮะครับ
ค่ะ
มันย่อมต้องมีบางหน่วยงานและคำว่าเหลือเกินเนี่ยอย่าลืมว่าหมอยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าต้องแยกระหว่าง
ครับ
Alpha 6 กับ
กับ
กับ GT
GT
GT200 ราคา
200 ครับ
200 Alpha 6 เนี่ยมันครึ่ง
จะไม่เท่ากัน
อืม
เดียวค่ะ
ค่ะ
อ๋ออ๋อเข้าใจฮะเข้าใจ
เพราะฉะนั้นไอ้ หลักพอถ้าเราไปบอกว่าเอ้าเขา600,000แล้วเราซื้อล้านหนึ่งไม่มีทางค่ะ Alpha 6 ใครซื้อล้านอันนั้นต้องผิดแล้วล่ะ
อืม
อ๋อครับไอ้
ค่ะ
อันนั้นต้องแยกประเภทว่าเรา ซื้อแพงไปไหม
อือฮึ
สองซื้อผิดปกติไหมคำว่าซื้อแพงไปหมายความว่าอาจจะเลือกบริษัทไม่ถูกต้อง
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
ค่ะ
ซื้อผิดปกติหมายความว่ามีการฮั้วมีเรียง1%อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอย่าง
อือฮึ อือฮึ
อืม
อ๋อฮะ
เงี้ยต้องตรวจสอบซึ่งตรงมาค่ะก็มาตรวจสอบอยู่ที่แจ้งหมดแล้วค่ะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องที่ให้สตงให้ไปแจ้งความเนี่ยของคุณหมอไปแจ้งความยังต้องรอขั้นตอนใช่ไหมฮะ
เราได้สั่งการไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหมายความว่านิติกรอะไรประมาณนี้ค่ะก็คงไปดำเนินการแล้วมั้ง
อืม อ๋อฮะแล้วก็
อืมให้ฝ่าย
เนื่องจากเราทำตามระบบค่ะ
ไปแจ้งความในประเด็นราคาหรือคุณภาพนะฮะอีกครั้งนะฮะที่จะมอบหมายให้นิติกรของสถาบันไปแจ้งความนะฮะ
สตง.มาทั้งคู่ค่ะ
ทั้งสองประเด็น
ให้แจ้งความทั้งสอง
มาทั้งในเรื่อง
เลยทั้งราคา
ประเด็น
มันรวมกันไงคะว่ามันไม่
ด้วย
อืม
ตรงตามคุณสมบัติก็คือแพงไปกับไม่ได้
อืมอืม อืม
ค่ะ
ใช้คุณภาพไม่ได้เต็มที่
อืม
อืมครับครับทีนี้ในกรณีของ DSI เขาทำหนังสือเวียนมาเนี่ยคุณหมอจะปฏิบัติอย่างไร เพราะว่ายังมีข้อโต้แย้งมีข้อโต้แย้งเรื่องอำนาจอยู่
ต้องไปดูระเบียบราชการว่า DSI เนี่ยใช้กฎหมายอะไร
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราต้องทำอะไรไหมเพราะว่าในอันเดียวกันถ้ามันทับซ้อนเราก็จะบอกว่าเราตอบ
อืม อืม อืม
สอบไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตกลงของคุณหมอที่ซื้อไปขณะนี้ประจำการอยู่หรือว่าปลดประจำการฮะอุปกรณ์เหล่านั้นที่ซื้อไปณขณะนี้
ปลดมาแล้วค่ะ
ปลดมาแล้วนะฮะ
ปลดแล้ว
นานแล้วค่ะนานแล้วค่ะ
โอเคโอ้แล้วก็ตอนที่ซื้อจาก
อ๋อ
AVAZCOM นะฮะคุณหมอ
ถ้าถามว่าซื้อจากบริษัทอะไรเนี่ยบอกคงทำไม่ได้เพราะ
โอเค
อืม
มันเป็นซื้อจัดจ้าง
โอเคได้ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายจัดซื้อจะเป็นคนดำเนินการเอง
ได้ครับ โอเค
ค่ะ
เราไม่
ได้ครับ
เอ๊ะ
เกี่ยวข้องเลยค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จที่เราจัดซื้อมาเห็นว่าข้อมูลเนี่ยตั้งแต่50ถึง52 53เนี่ยทั้งหมดกี่เครื่องกันแน่คะที่อยู่ในส่วนของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ถ้าส่วนของสถาบันเนี่ยน่าจะมี GT200 ตัวเดียว
อือหือ
หนึ่งตัวค่ะ
มีอัลฟาซิก2ตัวแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อแค่สามเครื่อง
อืมสามเครื่อง
ค่ะ
อืม
ถ้าเห็นอืมถ้า
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
เราไม่มีงบเยอะค่ะ
เห็น อ๋อโอเคโอเคเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
อ๋อค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณหมอ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
คะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สารภาพกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะ ไม่ได้สัมภาษณ์สดๆนะฮะสัมภาษณ์ก่อนรายการประมาณสัก20นาที
ค่ะ
เพราะเหตุในช่วงเวลาที่ตรงกับรายการนั้นคุณหมอติดบรรยาย
ถูกค่ะไม่สามารถสัมภาษณ์สดได้
นะฮะเมื่อสักครู่ก็เป็นเทปนะฮะอาจจะดูภาษาภาพบนจอทีวีสปริงอาจจะดูแปลกๆนิดหนึ่งแต่ขอให้เข้าใจกันตามนี้แล้วกัน
ใช่จ้ะ อืม
แต่สาระครบถ้วน
ใช่แล้ว
จะรู้สึกอย่างไรกับคำอธิบายของคุณหมอพรทิพย์โรจ